ปุ๋ยค้างคาวไม่เกินอาทิตย์แล้วยอดโกนมาเลย แล้วก็มาอ่านมาดูนู่นดูนี่ก็เจอแต่ก็เลยสั่งซื้อมาเลย มันก็ได้ผลฉีดไปฉีดมาใบมันก็เขียวมันก็ 3-4 วันมันก็เห็นแล้วนะมันเริ่มแตกตาพอออกมาเสร็จปุ๊บมันก็มีดอกตามมาเลยเนี่ย
ประสบการณ์นะ
เพียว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 เกษตร
คุณอาชัยนะครับชัยอานันท์ธนจันดาราครับสวัสดีครับคุณอาครับ
ครับสวัสดีครับ
สวนหน้าบ้านนะครับ
ปลูกมันหน้าบ้าน
ปลูกมะนาวเลย
ถ้ามันปลูกออกมาปุ๊บอย่างเงี้ยพอแตกใบอ่อนมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรฉีดไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ครับ
ไม่เกินอาทิตย์แล้วยอดโกนมาเลย
มาเนี่ย
แรกๆนี่นะก็มีปุ๋ยค้างคาว ซื้อจากโพธารามมาเลยเพราะลูกสะใภ้คนโพธารามแล้วก็มาอ่านมาดูนู่นดูนี่ก็เจอพอดีวันนั้นนึกยังไงนอนไม่หลับกลางคืนก็เปิดมาเจอโทรทัศน์แต่ก็เลยสั่งซื้อมาเลยมันก็ได้ผลฉีดไปฉีดมาใบมันก็เขียวขึ้นอะไรขึ้น
สั่งเพียวชนิดไหนมาใช้ครับ
เพียวผงเลยง่ายๆมันก็ 3-4 วันมันก็เห็นแล้วนะมันเริ่มแตกตาเริ่มอะไรเริ่มตรงไอ้น้ำหนามมันอ่ะพอดูที่พักหนึ่งอ้าวตรงหนามไอ้ตรงน้ำหนามเนี่ยก็ออกยอดออกอะไรมา
นี่ขนาดว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์นะ อือฮึ
พอออกมาเสร็จปุ๊บมันก็มีดอกตามมาเลยเนี่ย เพื่อแล้วครั้งแรกเราไม่มีความรู้ไปซื้อมาที่หาย10 ต้นมาแคนเกอร์ไปตั้ง 6-7 ต้น
โอ้โห
ปลูกไปปุ๊บโอ้โหจุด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 ว่าท้อใจจะโค่นมันทิ้งอยู่แล้วแล้วมันก็ได้เพียวเลย
เอาเพียวมาแก้ไขเลยฮะ
ก็มาแก้ไขไงตัดไอ้ที่มันเป็นออก
ครับ
แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็ใช้เพียวไปเสร็จแล้วมันก็เกิดใหม่ขึ้นมาไม่เป็นละ
ครับ
แล้วก็อ้าวลองดูว่า
อืม
ก็ได้ผลก็เลยใช้มาตลอด10 วันผมก็ฉีดทีหนึ่ง 10 20 30ง่ายๆจำง่ายๆถัง200
อืม ครับ
ลิตรแล้วว่าแบ่งมันที20
ทาง 200
ลิตรฉีดครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
20 ลิตรก็ใส่อย่างละ2 ขีดใส่เข้าไปเลย
ครับแปลว่า 10 วันนี่พื้นที่เนี้ยมะนาวประมาณกี่ต้นครับ
ต้น มะนาวตรงนี้60 ต้นพอดี
60 ต้นเนี่ยถังเดียวเหรอฮะ20 ลิตรถังเดียว
ในแค่นี้ก็พอเนี่ย
แล้วพอไปใช้แล้วประทับใจไหมฮะ
ก็ใช้ได้เลยประทับใจที่เจอมาก็มีเป็นแคนเกอร์
ครับ
แล้วก็หนอนกินใบอ่ะมี
หนอนกินใบด้วยโอ้ ตอนนั้นเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเคยใช้วิธีอื่นๆนอกจากการใช้ POX
ก็ใช้ไอ้น้ำส้มควันไม้อ่ะ
ช่วยกำจัดแมลงไหม อ๋อก็ใช้ธรรมชาตินะ
ที่เขาโคตร ธรรมชาติ
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ผลเห็นมันก็ยังกินมาอร่อยอร่อยอยู่ก็โกน
โกรธอีกแล้ว <laughs> โกรธอีกแล้วอย่าทำให้โกรธนะฉันจัดการ <laughs> ไม่คิดจะใช้สารเคมีบ้างเหรอฮะ
เพราะว่าเราใช้สารเคมีแล้วมันอันตรายกับตัวแล้วตัวเราผมเองก็สูงอายุแล้ว
ครับ
เนี่ยทำเอง
พอเราเองเป็นคนฉีดเองด้วย
ฉีดเองทำเองหมดไม่เคยใช้คนงานเลย
ครับ
แล้วกลัวตายเร็วเข้าไปอีก
<laughs> ตอนนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่ไหมหลังจากใช้ POX ไปแล้ว
อยู่แล้วล่ะมันเกิดใหม่ไม่
ไม่มีใช่ไหม
มีเพียวเอ็กนี่ใช้ตั้งแต่คุณโฆษณามาเดือนที่แล้วนี่ดูในสวนแคนเกอร์ก็ลดน้อยลงนะ
บ้าง พอใจกับ POX ไหมฮะอย่างนี้
โอ้ยพอใจมากเลยอย่างนี้ใช้ได้แล้ว พอใจแล้ว
ผลของมันเนี่ยเก็บลูกได้กี่รอบแล้วเนี่ยฮะ
รอบแรกเก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วนะฮะ
นี่ขึ้นรอบสองไปแล้ว
อันนี้รอบสอง ดกขนาดนี้
นี่เราก็พอใจไป
มะนาวเข้ามา
ก็พอใจมากครับเพราะว่ามันก็ทำอะไรมาก็ประสบความสำเร็จอะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยปลูกเลย
อาชัยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆนอกจากเพียวอีกไหมฮะอยู่ไหมฮะมีไหมครับ
ไม่มีเลยเวลานี้ไม่มีเลยก็มีนะให้ดูตอนนั้นมันไม่ได้เรื่องนะโชว์ไว้เลย
ก็มีนะฮะของที่ซื้อมาไม่ได้ใช้มาก็มี
ไม่ได้ใช้ไม่ใช้เลย ก็มันต้องแต่อันนั้นจะเป็นปีแล้วมันใช้ก็มันไม่ได้เรื่องอ่ะ
ใช้เพียวการเติบโตของต้นมันเติบโตมายังไงนะฮะ
มันเติบโตต้องดูไอ้ตามตาตามมันจะใสๆแล้วมันจะแตกยอดแป๊บเดียวมันก็จะแตกอันนี้อันนั้นที่ต้องรออีกพักหนึ่ง
อะไร
ทางด้านนู้นมี
อันนี้ฉีดไปกี่วันแล้วครับ
จะครบ จะฉีดแล้ววันที่10เนี่ยวันนี้21
อ๋อ
อากาศถ้าวันนี้มาก็คงจะฉีดแล้ว
แต่ถ้าฉีดไป 2 3 4 วันแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะอาจารย์มันจะออกมาตามไหนฮะ
มันก็จะออกมาตามไอ้เนี่ยไอ้ตาม ไอ้หนามแหลมๆมันเนี่ยหนามมันจะใส
อ๋อไอ้ตามมันเนี่ยนะฮะ แต่ใบมันสมบูรณ์ไหมฮะอาจารย์ว่าสมบูรณ์ไหม
อันนี้มันก็สมบูรณ์นะเนี่ยมันก็แตกออกมาเนี่ยพอแตกออกมาเสร็จแล้วเนี่ย
สมบูรณ์นะ มันแตกออกมาเนี่ย
พอแตกปุ๊บก็ออกดอกเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอแทรกมานี่นิดนึง <laughs> อ๋อ
เห็นไหม เนี่ยมันออกเนี่ยมันแตกปุ๊บก็ออกดอกเลยเนี่ย
อืม
มันศึกษาแล้วเขาบอกมันออกมาหยุดพอมันพอรุ่นนี้ออกมารุ่นนึงเสร็จแล้วพอมันพร้อมก็ออกอีก
ครับ
พอมันพร้อมก็ออกอีก
ก็เพียวดูแลมาตลอด
ดูแลตลอด
ถ้าไม่ได้เพียววันนี้มันจะเป็นยังไงฮะ
ป่านนี้คงจะไม่เจริญหูเจริญตาอย่างนี้
จริงเหรอ
จริงดิ
โอ้
ก็ความรู้เลยมีหนอนกินมั่งใบแพงเกอร์กินมั่งนะตอนต้นที่มันโดนอ่ะ
ครับ
แดงทั้งต้นเลยมันกินอ่ะ
ครับ
จะโค่นทิ้งมาแล้วนะ
อืม
แต่พอดีไม่ได้เพียงว่าลองดูว่าจะเป็นโค่นลองฉีดดูดิ
อืม
พอฉีดดูสักพักหนึ่งใบก็ร่วงแล้วพอดีโทรไปถามไอ้อะไรไอ้รายการของบริษัทคุณนะ
ครับที่บริษัท
เขาบอกลองตัดพี่เราลองตัดมันทิ้งให้หมดเลยที่มันขึ้นนะเขาก็แนะนำมาก็ตัด
อืมอืม ครับ
จนโกเลยแล้วก็รดน้ำมั่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยมั่งเอาเพียวฉีดมั่งก็เลยฟื้นขึ้นมา
อืม
มันต้องสนใจมันนะต้องเราต้องศึกษาต้องมีความรู้นิดหนึ่งถามคนผู้รู้กันได้
ยากไหม ครับ
แค่นั้นเองแต่ถ้าตามมีตามเกิดไม่ได้กินลูก
อืม ไม่ได้กินแน่นอน <laughs> ไม่ได้กินแน่นอน
<laughs> หนอนมันแย่งไปกินหมด
เออนะ
สบายใจเลยเห็นแล้วมันดกจริงๆอ่ะของไหนกิ่งเกิงฉีกไอ้ต้นนี้เป็นชุดๆอ่ะพอชุดนี้เสร็จปุ๊บออกใหม่แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
มันยังไงมันก็งามตามที่เราที่เขาอธิบายไว้ ในซองกันนะครับ
มันยังไงมันเติบโตดี
เติบโตดีทันใจเลยอ่ะพอฉีกเข้าไปเนี่ยนะต้นสมโซมันฉีกเข้าไปเนี่ยนะไม่เกินภายใน1 อาทิตย์แล้วทะลึ่งมาแตกดอกแตกอะไรมาตาม
อ๋อ
ธรรมชาติของมันเลย
ฮะ
เนี่ยเพียวเอ็กซ์นี่สรรพคุณก็ป้องกันไม่ให้เกิดหนอนชอนใบโรคแคงเกอร์
ครับ
หนอนกินใบเพลี้ยต่างๆไอ้เพลี้ยขาวเพลี้ยแป้งเพลี้ยแดงอะไรนี่แหละ รับรอง
นี่
ประสบการณ์เจอมาแล้วไม่มียังไม่เกิดขึ้นใช้เพียวไปแล้วมันก็ทำให้แบบการเจริญเติบโตของมันพืชดีขึ้นปลอดภัยจากโรคศัตรูของ ต้นมะนาวอยากจะแนะนำให้พวกเกษตรกรทั้งหลาย ทดลองใช้เพียวสักครั้ง แล้วคุณจะลืมยี่ห้ออื่นอีกต่อไปอย่างนี้ต้องเพียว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 
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดี อย่างนี้ต้องเพียว ใช้เพียวแล้วชอบทันที ทั้งถูกทั้งดีแล้วไม่ต้องมีเครือข่าย อย่างเดียวนะที่เพียวตั้งใจ คืออยาก